สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวด์ร้อยเอ็ดนะครับ มาอีกแล้วครับรอบนี้ พามาดูเจ้า Rocky ครับ ออกบอครับ ไหวไหม ทางมันน่วมแล้ว มา พุ่งมาเลยครับ จะอยู่ไม่อยู่ เฮ้ยผมว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน เอา เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ <laughs> เอา ผ่านผ่านผ่าน นึกว่าจะอยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไป นี่มาเจอเจ้าล็อกขาวนี่ ผมว่าไม่รอดแน่เที่ยวนี้ ดูครับ เอ้ยเลิกคักดีครับพี่น้องเนี่ย ดู เผาท้าย ลากไปเลย มันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว มาดูจ่าฝูงครับ นี่ติดไว้ข้างหลังจ่าฝูง จ่าฝูงจะทำยังไง โอ้บินต่อเลยลูกพี่ อ้าวย่านวะ ต้องพุ่งครับต้องพุ่งนี่ ตรงนี้มันได้ใจครับนี่ ผมว่ารอบนี้เสร็จแน่ๆ ไม่เหลือครับรอบนี้ เสร็จแน่ครับตรงนี้ แบบนี้ มันต้องติดตรงนี้แหละนี่ คอยดู นักสู้ม.3 ครับ สติกเกอร์แกเยอะนะ มันอยู่ที่ใจ จัดมาเต็มร้อยครับนี่ สมบัติพ่อ เฉลิมพล ไปเดี๋ยวรอชมกันนี้ครับนี่ ผมว่ามีทีเด็ดให้ดูครับท่านผู้ชม มา ลุ้นกันครับ รอบสอง เจ้าล็อกขาว เอาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ผมว่าเสร็จแน่นอน เฮ้ยโอ้ยท่อไม่ลั่นครับท่อไม่ลั่น โอ้คานหน้าไถดินไปเลย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เอาไม่อยู่ครับ โอ้รถแรงรถแรง เอาไม่อยู่ครับแม่ สุดยอดแจ๋วแจ๋ว นี่ ไม่รอดแน่คันนี้ มาถอยมา 195ของแรงๆนี่ อ้าว อย่าผ่อนเด้อลูกพี่ เรียบร้อยได้เจ้า เอ้ย เอ้ยเอา โอ้โหดินครับดูครับ มันน่วมจริงๆ ไปเดี๋ยว ผมว่าไม่พลาดแน่คันเมื่อกี้พลาดไปแล้ว ทายผิดครับคันนี้ผมว่าไม่รอด เดี๋ยวรอชมท่านผู้ชม มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน จะอยู่หรือไม่อยู่ เนืดเป็นเนืดมาแล้ว โอ้ แก้วแก้วแก้ว โอ้สบายเลยครับ โอ้ แน่นอนแต่ว่าคือแรงแต่ว่า ปาดไม่ได้เร่งเครื่องเลยครับ ออกมาเนิบๆเลย อ่ะ เอารถดำไปเทที่ไหนเนาะมันคือนานมาแท้ ทิมช่วงไกลนะวะ สงสัยที่เทนี่มันหนืดมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูที่เทครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูตรงที่เทดินครับ เห็นบอกว่า น่าจะเทยากไหม เห็นคนขับรถหกล้อบอกว่า ก็อาจจะมีสิทธิ์ลมด้วยครับ ครับ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะครับผมฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ